สวัสดีครับทำอะไรครับวันนี้เมนูอาหารอร่อย
ขนมจีนน้ำยาสองหม้อครับ
ร้อยละสิบเนี่ยมันไม่เคยทำจริงไง
อืมครับโอ้สีสวยมากเลย
น้ำข้นๆเลย
สีสวยน่ากินอันนี้หลดปุ๊บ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 เลยครับท่าน
ตีนไก่ตีนกาก็มีจ้า
ไปไปเอากู้มานี่คือว่าไปแลน
อืมปุ๊บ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 เลยเนาะอย่าเพิ่งคนให้มันปุ๊บกัน
ลูกชิ้นปลา
คือจังพี่นี่เงินบ่พอแม่นบ่สิไปยืมตัวนี้มาเอากับตุ่ม
เลือดไก่
อืมน่ากินมากเลยท่านเดือดปุ๊บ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 
ไวมากพี่ก็เลยเคลียร์เงินตัวนี้มาเออ
ชวน FC หน่อยครับ
กินด้วยกันครับ
บาทพี่เคลียร์เงินได้พี่ก็ขึ้นตุ่ม
อืม อ่านเลยครับคนเลยครับ พี่ตุ้มว่าอยากได้ตีนมันเปื่อยๆเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บจังหน่อยกันมันเราจะได้แบบมันร่อนออกจากกระดูกเลย
เขาเขา หูได้ตุ่ม ผู้นี่นะกล้าให้เขาต้องหูว่าแลนเงินนี่สิได้อีหลีบ่เขาโทรหอด
<laughs> ว่าจะได้กินง่าย
แมน
ไปหาหัวหน้าธกสผมเขามั่นใจนะ
พูดง่าย ๆ ว่าเขารู้ว่า
เขาเข้ากันอยู่แล้วกับธกส
เขารู้ใช่
ทีนี้มีเมนูอะไรอีกครับตำมะฮุงโชว์หน่อยครับ
เออ ไงเขา เขาหักให้หัวหน้าธกสร้อยละ
ส้มตำครับ
จะใส่อะไรบ้างเอาหยิบให้ FC ดูหน่อยครับ
เออสินะตุ่มเขาบ่อยๆกิน
กระถินครับ
มาเด้อกินข้าวด้วยกันมีกระถินมีหอยนะครับโชว์หอยโอ้มะฮุงเหลืองมะฮุงเหลืองเหมือนเราบอกเงินเมนู
ใช่
บอ
บอกให้ดึงต้นมันแห้งๆมันจะได้คอ
ตุ่มก็ต้องโทรหาหัวหน้าธกสว่า
ไหนครับเอาใหม่ๆมันยังไม่ได้เห็นเลยสตอจะกินกับอะไรครับนี่
สตอครับ
เขาก็จะโทรหาหัวหน้าธกสแล้วว่า
กับ ขนมจีนครับ
อืมมาพี่ก็เก็บหลังบ้านบอก
พริกปลูกเอง
ก็ได้หลายอืม
เพิ่มน้ำอีกบ่
เงินเข้าบัญชีแหวว
ได้เยอะมากเลย
ไปเพิ่มเลย
เธอบ่เพิ่มบ่
เขาจะหักเอาปั๊บแล้ว
อืม
กินมาหมดเนาะ
ก็แบ่งให้หัวหน้าธกส
แม่นบ่
มันหลายคนที่เขาสิเอา
มันหลายคนก็จะเอาให้
ไปเนี่ยทีไร
ได้แต่
ลูกนำไปเอาน้ำมาใส่
เออ
มันสิให้ไปลูกจักถุง
เออกลับบ้าน
เอามาใส่แล้วจัง
เออบัดห่าเผื่อเธอก็ให้ไปให้ยายบีนำตัวเนาะไปกินเบิด
บ่ อ้วนบ่แม่นน้ำได้ได้น่ะน้ำกินเด้
แม่นบ่ล่ะ
ไม่เดือน
เธอก็สิแต่งไปให้ยายนำตัวเนาะกิน
ยังถามอยู่ อืม
ถ้าเงินธกสเข้าคือเขาเอาไปเลยนะเขาหักไปเลย
แล้วก็ได้หลาย
เอื้อย
เนาะ
ผู้ใดนี่